ต่อเนื่องกันเลยนะคะ จากท้องทะเลเราไปดูพื้นที่แม่น้ำซึ่งเป็นจุดสำคัญในการสร้างสรรค์ทรัพยากรค่ะ ต่อกันด้วยเรื่องสิทธิชุมชนที่พยายามจะปกป้องภัยคุกคามที่กวนใจแม่น้ำนะคะ และหลายเรื่องกระทบกับคนลุ่มน้ำโขงค่ะ เราเริ่มกันด้วยภาพของลุ่มน้ำสาขาของแม่น้ำโขงอย่างแม่น้ำอิงที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือนะคะ มีพื้นที่ประมาณ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ ไร่ค่ะ หลายชุมชนในแถบลุ่มน้ำสาขาของลุ่มน้ำโขงพยายามอนุรักษ์ทรัพยากร และที่สำคัญอนุรักษ์บนฐานข้อมูล คนในชุมชนลงพื้นที่เก็บข้อมูลเอง เพื่อใช้สื่อสารสร้างความเข้าใจเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ ล่าสุดความน่าสนใจก็คือสมาคมแม่น้ำเพื่อชีวิตและชาวบ้านลุ่มน้ำอิงในจังหวัดเชียงราย จับมือกันไปสำรวจค้นหานากค่ะ นากเป็นหนึ่งในสัตว์หายากซึ่งล่าสุดขึ้นทะเบียนไซเตรสว่าด้วยการใกล้สูญพันธุ์ค่ะ
พื้นที่ป่าชุ่มน้ำลุ่มแม่น้ำอิง หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าป่าหิมอิง เป็นนิเวศลุ่มแม่น้ำสาขาของแม่น้ำโขงในภาคเหนือ ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง หนึ่งในสิ่งสำคัญที่บ่งชี้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำแห่งนี้ นั่นคือนาก ชุมชนและนักวิจัยในพื้นที่จึงได้ติดตั้งกล้องเพื่อสำรวจนาก สัตว์นักล่าสำคัญของพื้นที่ชุ่มน้ำแห่งนี้
มันอาจจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าถ้าที่นี่มันเป็นหนึ่งเดียว มีสัตว์ใกล้สูญพันธุ์อยู่หนึ่งชนิดอะไรเงี้ยโอ้นี่ถือว่าเข้าเข้าเกณฑ์ใดเกณฑ์หนึ่งแล้วก็ให้มีการผลักดันขึ้นทะเบียนเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระหว่างประเทศนะครับ
ทุกวันนี้ที่มาตั้งกองผมก็ เป็นคน แนะนำว่าเขาจะตั้งตรงไหนเพราะว่าเคยปะเขาเคย หู้ตี ว่ามันไปจุดนั่นจุดนั่น เขาก็ วางพิกัดไว้จะเอาจุดนั่นกี่กองเอานี่กี่กอง
โดยปกติแล้วคือ แหล่ง แหล่งที่เราเจอ เจอขี้มันเจอร่องรอยมันบ่อยที่สุดคือจะเป็นเนินทราย กล้องสองตัวนี้เป็นความหวังของเราครับว่าเราจะ ได้เจอตัวน้องนากหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไง เราก็จะมาติดตาม ว่าคืนนี้น้องนากจะออกมาโผล่ให้เราเห็นไหมครับ ดูดูรอยก่อนดูรอยก่อนดูรอยก่อน
โอ้โหนี่ไงเจอทั้งสองกล้องเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอเค
สองตัว
ห้วยมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนั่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 น
ถอย
เฮ้ยลงลุกไปทำไมเนี่ยมันจะชอบแบบเนี้ย นี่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  นั่น
หมายขวัญเฮาแล้ว
จับ นั่น
การค้นพบนาก สัตว์ใกล้สูญพันธุ์สำคัญกับลุ่มแม่น้ำอิง เป็นสิ่งบ่งชี้ถึงความสำคัญของพื้นที่ในด้านสิ่งแวดล้อม จึงมีความพยายามในการผลักดันป่าชุ่มน้ำอิง ที่เป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำโขง สู่การขึ้นทะเบียนเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำระหว่างประเทศ หรือแรมซาไซต์
ชวนเขาคิดนะว่าเออถ้า ว่านาคมันคือ มันคือความตัวชี้วัดเรื่องของความอุดมสมบูรณ์เรื่องของป่านะอย่างน้อยเราต้อง เราเรียกว่า เราต้องดีใจนะว่ามีนาคอยู่ที่นี่คือที่นี่เรายังอุดมสมบูรณ์อยู่ซึ่งถ้านาคได้ระบุใน information sheet มันก็เป็นหนึ่งในแปดหรือเก้าข้อเลยนะว่ามันเข้าเกณฑ์ของระดับแรมซ่า
เพราะฉะนั้นการที่เราอธิบายเรื่องของการขอขึ้นทะเบียนแล้วมันเกิดประโยชน์ยังไง มันเป็นอนุสัญญาระหว่างระหว่างประเทศที่ ได้รับการยอมรับเนี่ยมันจะทำให้พื้นที่เราถูกคุ้มครองไปอีกชั้นหนึ่ง อันนี้ชาวบ้านก็เขาก็เห็นด้วย
ลุ่มน้ำอิงที่มีการสำรวจเจ้าตัวนาคเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจริงๆตลอดลุ่มน้ำมีอยู่หลายชุมชนและความน่าสนใจก็คือชุมชนเหล่านั้นได้รับการยอมรับระดับโลกค่ะอย่างจุดที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพผ่านทางแผนที่ตรงนี้นะคะซูมให้ดูใกล้ๆค่ะจุดที่เป็นสัญลักษณ์รูปกวางสีเขียวนั่นเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำบ้านบุญเรืองได้รับรางวัล A Quarter Prize จาก ยู เอ็น ดี พี เมื่อสองปีที่แล้วนะคะคุณผู้ชม รางวัลที่ได้ได้มาไม่ง่ายค่ะเป็นการได้จากพลังการมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่ปกป้องอนุรักษ์ป่าชุมชนป่าชุ่มน้ำบ้านบุญเรืองมาอย่างยาวนานต่อเนื่องกว่าสามร้อยปีและมีหลักฐานบันทึกเอาไว้นะคะ ส่วนนอกเหนือจากพื้นที่ชุ่มน้ำป่าบ้านบุญเรืองที่ได้รับรางวัลระดับโลกและการันตีถึงพลังของชุมชนด้านบนของพื้นที่ชุ่มน้ำบ้านบุญเรืองคุณผู้ชมจะเห็นหมุดสีฟ้าๆทอดตัวเรียงกันมายาวอยู่หลายหมุดนะคะคุณผู้ชมจุดนี้เป็นพื้นที่ลุ่มน้ำสาขาสำคัญที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำโขงจุดนี้ค่ะก็คือน้ำลวกค่ะคุณผู้ชม บริเวณตรงนี้ป่าบ้านบุญเรืองนะคะมีน้ำลวกน้ำคำค่ะ นี่นะคะ แล้วก็น้ำกกอยู่ตรงนี้ มีน้ำอิงด้วยอยู่บริเวณตรงนี้นะคะแล้วก็ด้านล่างสุดค่ะคุณผู้ชมก็คือน้ำงาวนะคะนี่เป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญที่ทีมงานของเรา ปักหมุดเอาไว้ให้คุณผู้ชมได้เห็นรอยต่อสำคัญของลำน้ำสาขาและแม่น้ำโขงซึ่งทอดตัวเรียงยาวต่อกันนะคะธรรมชาติบริเวณนี้สมบูรณ์มากเลยค่ะ ตลอดความยาวของแม่น้ำมีชุมชนรายล้อมนะคะเอาเฉพาะจุดที่เป็นลุ่มน้ำอิงกันก่อนค่ะคุณผู้ชมจุดที่เป็นลุ่มน้ำอิงบริเวณวงกลมสีขาวตรงกลางเป็นหมุดสีฟ้าตรงนี้นะคะวัดจากจุดนี้ที่น้ำอิงเชื่อมต่อกับแม่น้ำโขงไล่ลงมาผ่านพื้นที่ด้านล่างซึ่งก็ผ่านทั้งเชียงรายและพะเยาระยะทางผ่านหลายจังหวัดรวมแล้วสองร้อยหกสิบกิโลเมตรของลุ่มน้ำอิงเชื่อไหมคะมีพื้นที่ชุ่มน้ำกว่าสิบเจ็ดแห่ง ป่าชุ่มน้ำเหล่านี้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์เป็นแหล่งขยายพันธุ์ปลาในช่วงที่น้ำหลากค่ะคุณผู้ชม ช่วงน้ำหลากปลาจากแม่น้ำโขงจะดันขึ้นมา และปลาจากน้ำอิงก็จะดันขึ้นมารวมบนจุดนี้นะคะ วางไข่และจุดนี้จะเป็นแหล่งอนุบาลลูกปลาค่ะ ส่วนช่วงที่น้ำลดป่าชุ่มน้ำก็จะมีพืชหลากหลายทั้งพืชสมุนไพรกินได้กินไม่ได้มีเยอะเต็มไปหมด รวมถึงสัตว์ป่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมีนกน้ำด้วยนะคะ แล้วก็มีการสำรวจพบพืชพันธุ์อย่างน้อยๆหนึ่งร้อยสองชนิด ใช้เป็นอาหารได้มากกว่า ห้าสิบ ชนิดค่ะ และถ้าดูเฉพาะปลาเนี่ยเขาสำรวจกันคร่าวๆนะยังไม่ครบทั้งหมดก็เจอแล้วกว่า หนึ่งร้อยสาม ชนิด นี่เป็นความหลากหลายและความสมบูรณ์ที่ถูกอนุรักษ์ไว้โดยคนในชุมชนนะคะคุณผู้ชม เป็นเรื่องสำคัญค่ะที่เราต้องคุยกันต่อ เพราะถ้าดูภาพรวมสถานการณ์ของลุ่มน้ำสาขา ซึ่งเชื่อมโยงกับระบบนิเวศของลุ่มน้ำโขงวันนี้ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเจอภัยคุกคามอยู่หลายเรื่อง ทั้งเขื่อนกั้นน้ำนะคะคุณผู้ชมที่ทำให้แม่น้ำไหลอย่างอิสระไม่ได้ค่ะ